ดีค่ะคุณยายคะ คุณยายชื่อคุณยายบังออนใช่ไหมคะ ค่ะนะคะ อยู่มหาสารคามใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อ่าคุณยายบังออนทำไมสวยจังเลยสวยเหมือนคุณครูจิ๋มเลยนะคะอ้าวเด็กๆนะคะ วันนี้คุณครูจะเข้ามาสัมภาษณ์นะคะอ่าคุณแม่นะคะ คุณแม่บังออนสายทิพย์นะคะ เป็นคุณแม่คุณครูนี่แหละนะคะเอ๊ะเพราะว่าคุณแม่นะคะ จะเก่งในเรื่องของงานฝีมือมากเลยนะคะ โดยเฉพาะเข้าเรื่องเลยนะคะ วันนี้อ่าคุณแม่คะเอ่ออันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะตื่นเช้ามาเราทำอะไรคะเนี่ย อันนี้เรียกว่าอะไร
ที่สำหรับนึ่งข้าวเหนียว
นึ่งข้าวนะคะ ต้องใส่อะไร
ต้องใส่
รองก่อน
ที่ที่สำหรับปิดไม่ให้ข้าว
อ๋อไม่ให้ไม่ให้ข้าวไหลออกใช่ไหมคะ
ไหลออก
ปิดตรงนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ปิดตรงก้นมันน่ะ
เสร็จแล้วพอแช่ข้าวเสร็จนะ เอามาใส่แล้วก็ใส่ไฟใช่ไหมคะ อันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ เด็กๆคะ เสร็จแล้วพอ
เขาเรียกว่านึ่งข้าวเหนียว
พอพอนึ่งข้าวได้แล้วนะคะ ก็เอามาทำไมคะเทใส่ เทใส่ที่รองเขาเรียกที่รองก็เป็นการจักสานเหมือนกันค่ะ แต่ด้านหน้านี้
เป็นกระด้งเล็กๆเรามาประดิษฐ์
อ่า กระด้งเล็กๆใส่ยังไงคะคุณยายคะสองมือค่ะจับจับอย่างนี้นะคะอ่า
ก็ใส่ เอาน้ำพรมนิดนึงแล้วก็เอานี่ใส่
โอ้ค่ะน้ำพรมนิดนึงเนาะ อ่า เสร็จแล้วเมื่อเมื่อเมื่อเขาเรียกว่าสายข้าวใช่ไหมคะสายข้าวอ่าเมื่อได้แล้ว
เขามาปิดปุ๊บ ค่ะ วางกระจายข้าวสายข้าวนั่นแหละ
เออต้องใส่ที่ไหนคะเขาเรียกว่าอะไรคะ
ก็ใส่ในกล่องข้าว
กระติบข้าวเนาะกระติบข้าวอ่าเหมือนเหมือนเรื่องกระติบข้าวน้อยฆ่าแม่เลยนะคะ
กระติบข้าว
ใครได้ฟังเรื่องนี้เดี๋ยวเปิดเปิดเรียนมาคุณครูจะเล่าเรื่องกระติบข้าวน้อยฆ่าแม่นะคะอ่ะกระติบข้าวจะมีอยู่สองลายเนาะลายธรรมชาติกับลายที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ
ลายประดิษฐ์
อ่าลายประดิษฐ์ก็คือจะเป็นสีระบายแบบนี้นะคะอ่าพอได้ข้าวมาแล้วเนาะกับข้าวเราก็ใส่ใส่ตรงไหนคะฝาชีใช่ไหมคะอันนี้ก็เรียกฝาชีครอบอาหารเนาะนะคะ
ไม่เคยค่ะ
และเออเออลืมนะคะ ตรงนี้คุณครูลืม
อันนี้สำหรับปิด
อันนี้สำหรับปิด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 ยังไงคะ
อันนี้สำหรับปิดไว้
อ๋อก็ใช้ประโยชน์
ที่นึ่งข้าวเหนียวนี่แหละปิดไว้ให้มันละอุทั่วกัน
ให้มันให้มันละอุทั่วกันเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณคุณแม่บางออนสายทิพย์มากๆนะคะ ที่สละเวลาอันมีค่าเพราะปกติแล้วคุณแม่ไปสวนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าไปสวนเนาะเพราะว่าสวนของของอคุณยายเนี่ยปลูกผักต่างๆใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยวเราจะต้องติดตามไปเรียนต่อไปนะคะ
สารพัด
พบกันใหม่ในคลิปหน้าใช่ไหมคะคุณยาย
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆค่ะ และวันนี้นะคะก็นำความรู้จากคุณยายนะคะ เมื่อสักครู่นำมาคิดว่าเอ๊ะจะให้เด็กๆทำยังไง คุณครูก็เลยเอากระดาษนะคะ กระดาษร้อยปอนด์ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วมาขีดขีดเส้นด้วยไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ดินสอขีดนะคะ ขีดเสร็จปุ๊บก็ก็ใช้กรรไกรตัดนะคะแบ่งเป็นชิ้นส่วนนะคะ เล็กๆนะคะ ชิ้นส่วนเล็กๆนะตัดเสร็จปุ๊บแบ่งเป็นชิ้นส่วนก็จะได้ชิ้นส่วนอันนี้ค่ะเด็กๆคะแล้วก็เล็กลงไปอีกค่ะอ่าก็ได้ชิ้นส่วนอันนี้ค่ะเด็กๆ พอเสร็จปุ๊บเด็กๆก็เอาสีระบายนะคะ แม่สีของเรานั่นเองนะคะอ่าแม่สีสีสีน้ำเงินมาระบายสีอะไรคะนี่ สีเหลืองแล้วก็สีแดงมาระบาย เมื่อระบายเสร็จใช่ไหมคะ เด็กๆก็เริ่มนะคะ ใช้วิธีการขัดโดยเอาสีอ่าสีอะไรดีนะคะ สีอะไรดีมาตั้งต้นนะคะอ่าสีขาวก็ได้นะคะ แล้วก็เอาสีน้ำเงินกลัวเด็กๆนะคะอ่ามาขัดนะคะ เป็นแนวขัดแบบนี้ แล้วก็สี สีเหลืองนะคะ ก็แล้วแต่เรานะคะ แบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ขัดให้เป็นลายขัดนะที่คุณครูเคยให้เด็กๆดูนะคะ ลายขัดของเราก็คือประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแวบค่ะแป๊บนึงนะคะ ลายขัดของเรานะคะก็จะเป็นนี่เลยที่คุณครู อ่า บอกว่าคุณครูจะสอนอะไรนั่นเองเฉลยค่ะแทนเป็นที่คั่นหนังสือก็ได้นั่นเองนะคะ แล้ว เห็นไหมคะ คุณครูก็เอามาระบายสี แต่เด็กๆไม่มีวัสดุนี้ใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ ใช้กระดาษนี่แหละนะคะ เป็นลายขัดแบบนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้พบกันแค่นี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ